ลูกรักของเราในช่วงวัย สิบหกถึงสิบเจ็ด เดือน มีการเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้น จากการที่เขาเฝ้ามอง สังเกต จดจำ และทำเลียนแบบเรา แต่จะมีพัฒนาการด้านไหนบ้างที่ลูกควรฝึกฝน เรียนรู้ เพื่อพัฒนาให้เติบโตตามวัย ไปดูกันค่ะ
พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว
ลูกในวัย สิบหกถึงสิบเจ็ด เดือนจะเดินลากของเล่นหรือสิ่งของได้แล้ว ลองฝึกด้วยการจับมือลูกให้ลากของเล่นเดินไปข้างหน้าด้วยกัน แล้วเชียร์ให้ลูกเดินเองต่อไป โดยชวนไปเล่นซ้ำๆหลายๆครั้ง จนเขาสามารถเดินลากของเล่นไปได้เองอย่างสนุกสุดๆเลยค่ะ
ไปเดินมากับคุณแม่คนนี้มาเออ อ้าวเดินลากมาเลยลูก ครับไปกับคุณแม่อ่าครับ อ่าโอเคไปเลยครับ ไปเลยครับ
พัฒนาการด้านการใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กและสติปัญญา
ลูกในวัย สิบหกถึงสิบเจ็ด เดือน พร้อมที่จะขีดเขียนได้เองแล้วล่ะ คุณพ่อคุณแม่ลองใช้เทคนิคนี้ดูค่ะ หาดินสอสีแท่งใหญ่ๆ หรือสีเทียนแท่งอ้วนๆ มาเขียนเป็นเส้นๆบนกระดาษให้ลูกดูแล้วให้ลูกลองทำเอง ถ้าลูกทำได้ไม่เก่ง ให้ช่วยจับมือลูกไว้ก่อน ฝึกจับดินสอขีดเขียนเป็นเส้นไปมาบ่อยๆ จนลูกสามารถทำเองได้ค่ะ
อ่าน้องลองขีดดูลูกอ่าขีดเลยครับนี่ขีดแบบนี้มาคุณแม่เลย ครับแบบนี้ครับโอเค ขีดเลยใช่น้องขีดเหมือนคุณแม่เลยครับ ตืดตืดเอ็นไว้เป็นสีสีเลยอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ลองให้น้องทำเองดูนะขีดเลยครับขีดขีดในนี้เลยเออเหมือนที่คุณแม่สอนเลยลูก เออขีดเลยเออเออครับขีดแล้วมันจะคนละสีกันใช่เก่งมากลูก เก่งที่สุดเลยครับ
พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา
ลูกในวัย สิบหกถึงสิบเจ็ด เดือน เริ่มจะทำตามคำสั่งง่ายๆ โดยไม่มีท่าทางประกอบได้แล้ว ฝึกพัฒนาการด้านนี้ด้วยเทคนิคนี้เลยค่ะ ให้เราฝึกตอนลูกกำลังถือหรือเล่นของเล่นอยู่ แล้วบอกลูกว่า ส่งของมาให้แม่หน่อยค่ะ พร้อมๆกับมองหน้าลูก ถ้าลูกยังงงๆ ให้เราจับมือลูก หยิบของแล้วส่งให้เรา พร้อมกับพูดว่า ส่งของให้แม่ เมื่อลูกทำได้ ให้ออกคำสั่งเพียงอย่างเดียว และค่อยๆเปลี่ยนเป็นคำสั่งอื่นๆเพิ่มเติม เช่น เอาขยะไปทิ้งใส่ถังให้แม่หน่อย ฝึกบ่อยๆรับรอง เจ้าตัวเล็กรีบทำอย่างเร็วจีเลยล่ะค่ะ
อ่ะช่วยกันเก็บครับเก่งมากลูกมา ครับอุ้ยเก่งจังเก็บมาเร็วเก็บมาให้หมดเร็วนู่นนู่นยังมีอีกเร็ว โอเค โอเคนู่นตรงนู้นอีกลูกนู่นนู่นไปเอามานู่นนู่นไปเอามาเร็ว อ่าเก็บบอลใส่ตะกร้าลูก
มา มาใส่ตะกร้าลูกใส่ตะกร้าครับ
อ่าใส่ตะกร้าให้หมดเลย ไหนอีกลูกบอลลูกเล็กด้วยลูกเก็บมาให้หมดเลยครับ
เก่งมากลูก อืมใส่ตะกร้าเลยใส่เลยครับ
พัฒนาการด้านการใช้ภาษา
ลูกในวัย สิบหกถึงสิบเจ็ด เดือนจะตอบชื่อวัตถุต่างๆได้ถูกต้องเกือบหมดแล้ว เทคนิคง่ายๆ ให้เราใช้สิ่งของหรือของเล่นที่ลูกชอบ หรือรู้จักชื่อ เช่นตุ๊กตา บอล จากนั้นหยิบของเล่นขึ้นมาให้ลูกดูแล้วถามว่า นี่อะไรเอ่ย จากนั้นรอจังหวะให้ลูกได้ตอบถ้าเขายังตอบไม่ได้ ให้บอกลูกเพื่อให้เขาพูดตาม แล้วถามซ้ำให้ลูกตอบเองบ้างค่ะ อย่าลืมหมั่นฝึกฝนกับทุกๆสิ่งของในทุกๆวันนะคะ
น้องมาวินครับนี่อะไรลูกนี่อะไร แก้วเก่งจังเลยตบมือคนเก่งเก่งมากครับอ่ะตบมือคนเก่งด้วยตบมือคนเก่งด้วยน้องเก่งจัง น้องมาวินครับนี่อะไรลูก แปรงโอ้ยเก่งมากเลย ตบมือคนเก่งด้วยตบมือคนเก่งเออแปรงเนี่ยแปรงฟันใช่ไหมเก่งมากเลยลูกอ่ะแม่ถามชิ้นต่อไปลูก อ่าอันนี้อะไรครับนี่นี่อะไรครับ จานไอ้ยาเก่งจังเลย ตบมือคนเก่งด้วยตบมือคนเก่งด้วย ตบมือคนเก่งก่อนครับคนเก่งของคุณแม่เออ
พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตัวเองและสังคม
ลูกในวัย สิบหกถึงสิบเจ็ด เดือนจะเล่นสิ่งของที่สัมพันธ์กันสองอย่างตามหน้าที่ของมันได้มากขึ้น ฝึกด้วยเทคนิคที่ทั้งง่ายและสนุก เราลองเล่นบทบาทสมมุติกับลูกเช่น แปรงฟันและส่องกระจกให้พี่ตุ๊กตา หรือเล่นป้อนอาหารให้พี่ตุ๊กตา ถ้าลูกยังทำไม่เก่ง ให้เราจับมือลูกให้ทำตาม จนเจ้าตัวน้อยเล่นได้เอง
อ่าน้องมาวินครับอันนี้จานนะลูกนะจานอ่าจานอันนี้ช้อน ช้อนช้อนให้ทำอะไรเออตักแล้วก็หม่ำหม่ำลูกหม่ำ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 ยังไงนะคะอืมเก่งจังเลยครับอ่ะวางวางจานกับช้อนก่อนนะลูกนะแล้วก็กินน้ำเดี๋ยวคุณแม่เอาแก้วกินน้ำให้นะเอาแก้วกินน้ำแก้วกินน้ำ เออเอออิ่มเลยแก้วกินน้ำเก่งจังเลยเอาคุณตาครับคุณตาโทรศัพท์หาน้องหน่อยครับฮัลโหลโทรศัพท์ก่อนเออฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลครับคุณพ่อครับสวัสดีครับเดี๋ยวพาน้องไปเที่ยวด้วยนะน้องอยากไปเที่ยวจังเลยครับเก่งมากแล้วนี่นี่คือแปรงสีฟันลูกแปรงสีฟันนะแปรงสีฟันไว้ทำอะไรแปรงสิแปรงแปรงฟันนะ จับดูก่อน เออไม่เอาเหรออ๋อค่อยค่อยแปรงเวลาอาบน้ำใช่ไหม เอ๊เก่งมากครับแปรงสิแปรงแปรงฟันเลยเออแปรงสิแปรงแปรงฟัน ปวดฟันและสะอาดสิ้นสวยเออเก่งมาก กินน้ำอ่ะลูกครับเก่งจังเลยแก้วไว้กินน้ำนะ โทรศัพท์มาครับโทรศัพท์มาอุ้ยกินอย่างนั้นเลยเหรอะครับ โอ้ยใครสอนเนี่ย โทรศัพท์มาครับไหนคุยโทรศัพท์หน่อยโทรศัพท์มาลูกโทรศัพท์ฮัลโหลก่อน ฮัลโหลฮัลโหล
การหมั่นฝึกฝนส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆซ้ำๆจะช่วยให้ลูกจำและทำได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้นอย่าลืมเปิดโอกาสให้ลูกได้เรียนรู้และทดลองอะไรใหม่ๆด้วยตัวเองบ้างแม้ว่าในบางครั้งเราอาจจะต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นสักหน่อยแต่นั่นถือเป็นวิธีที่ช่วยให้ลูกก้าวไปสู่พัฒนาการในขั้นต่อๆไปได้ดียิ่งขึ้นค่ะ